สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็น อยู่กับช่องยูทูบ รถดำสวยๆ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆ อ่ะ เติมน้ำมันครับ หลังจากฝนหยุดตกก็ พากันรีบเติมน้ำมันเลย กลัวไม่ได้เติม น้ำมันนี่สำคัญเลยครับ เรื่องใหญ่
ล้างโต๊ะ ล้างจาน
เรื่องใหญ่เลยครับ น้ำมัน
พี่ไปถ่ายรถ ไอ้โรโบคอปที่ไหนฮะ
ฮะ ไหน
โรโบคอปชั้นครึ่งอะมันอยู่ประเทศอะไร
ชั้นครึ่งไหนวะ โอ้ย กล้องมันเสียนะ <laughs> กล้องไม่รู้เป็นไรวะ ดูครับ เติมน้ำมันแล้ว น้ำมันมาไม่ได้ครับ เห็นแล้วต้องรีบเอาเลย ไม่รู้โทรศัพท์ผมเป็นไรไหม เมื่อวานอ่ะ ผมถ่ายแล้วคลิปมันเหมือนกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้
เราอะดับ
เอาเร็ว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  ฝนจะมาแล้ว เอามาให้คนละ 2 แกลลอนครับวันนี้
งานไม่วิ่งเติมแต่น้ำมัน
เออ ไม่ งานไม่วิ่งเป็นไร ให้แต่มีน้ำมัน เดี๋ยวพาไปดูน้องนนท์หน่อย
น้ำมัน 800 วิ่งได้สามเที่ยว
ไปดูน้องนนท์ครับวันนี้ เงินออกครับ ครั้งแรกของเจ้าม้าขาว เงินออกแล้ว เดี๋ยวพาไปดูหน่อย ว่าน้องนนท์ได้กี่บาท เอ้า ดินด่วน
เงินออกแล้วนะ
ยังไงเมื่อวานนนท์แฮกเฟซบ่ ไม่ใช่หรอกมั้ง กุเรื่องขึ้นมาหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าพี่
เออ กุเรื่องหรือเปล่าเนี่ย นั่นแหละ ใครเสียหายก็มาคุยกับดินด่วนเด้อ ต้องสายกุเรื่องขึ้นมา เดี๋ยวดูน้องนนท์ครับ น้องนนท์เงินออกยัง เงินออกยัง
อะไรครับ
เงินออกยัง
ออกแล้วครับ
ไหนอะ ได้กี่บาท
4,500
เอาดูหน่อยดิ เดี๋ยวมาดูครับ เงินแบบว่า นี่ครับ เงินออกครั้งแรกของน้องม้าขาวครับ เจ้าม้าขาว มาดูได้กี่บาท แต่ว่ายังได้ไม่หมดนะครับ ก็คือเงินเก็บมาได้เท่าไหร่ก็คือ แจกกันเลยครับ นี่เป็นเงินก้อนแรกของน้องนนท์ เดี๋ยวขึ้นไปดูบนรถดีกว่า
นี่ดูฝั่งนู้นเลย
ฮะ
เดี๋ยวไป
ฮะ ไม่ต้องขึ้นรถครับ โอ้เสบียงเต็มเลยดูขนม ขนมเต็มหน้ารถเลย นี่มาดูครับ นี่ เงินรถแรกออกแล้วเอ้ยอะไรนะของใคร
ไปตั้งนานแล้วไม่เสร็จ
ไปเสร็จอะไร มาดูเทป ว่าได้กี่บาท
ซื้อขนมไป60 บาทแล้ว
ฮะ
ซื้อขนมไป60
ซื้อขนม60 บาทแล้ว
เดียวเลย
โอ้น้องนนท์ได้3 วันเลยเหรอ
ครับ
นี่ครับน้องนนท์ได้12คูณ90 บาท21คูณ90แล้วก็12เอ้ย17คูณ90เป็นเงิน 4,500 บาทครับนี่ นี่ครับเป็นเงินก้อนแรกของเจ้าม้าขาว วิ่งงาน3 วัน ได้เงิน 4,500 บาท อันนี้ยังไม่ได้หักค่าน้ำมันนะ หักค่าน้ำมันก็จะเหลือประมาณ ค่าน้ำมันกี่บาทเนี่ย น้ำมันกี่บาทน้องนนท์ น้ำมันวันแรกน้องนนท์เติมมา ตีไปเลยครับวันละ 700 73 21 2,100 บาท ตีไปเลยแต่วันแรกไม่ถึงหรอก12 เที่ยวนี่ไม่หมดถึง700หรอก วันนี้21 เที่ยวน่าจะหมด700ตีไปเลย 2,000 เนาะ 2,000 3 วันหมดน้ำมัน 2,000 เหลืออยู่ เติมน้ำมัน 2,000 เหลืออยู่ 2,500 บาท ก็ถือว่าโอเคนะครับ เหลือ 2,500 บาทหน้าฝนเนาะ มันก็แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นี่เป็นเงินก้อนแรกของเจ้าม้าขาวครับ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์กันอยู่ที่เต็นท์ เงินนี้จะไปเคลียร์กันอยู่ที่เต็นท์ครับ อยู่ที่แคมป์เลย เดี๋ยวจะเคลียร์กันเลยครับ เอาไว้ให้นนท์นี่แหละ ต้องไปหักค่าน้ำมันครับเพราะว่าน้ำมันผมเป็นคนสำรองให้ เงินตัวนี้ต้องไปหักค่าน้ำมันให้ผม อ่ะเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ
ผมวิ่งได้วันเดียว
เติมน้ำมันก่อน
เอ็งเติมเยอะกว่าพี่เองอ่ะเอ้า
เสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้ว
ไป เดี๋ยวเราไปเล่ไป คิดบัญชีกันที่แคมป์ครับ เพราะว่าเงินไล่ให้แล้ว3 วันก็คือเดี๋ยวจะหักค่าน้ำมันเลย ก็จะจ่ายไปเลยครับ ส่วนที่เหลือเป็นของรถดำ
ตักถือไปที่นู่น
สวัสดีบัตรสวัสดีบัตร
โอ้ ตรงนี้วิ่งสบายนี่เป็นดินทรายเนี่ยวิ่งได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ตรงนี้ พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็จวดเหมือนเดิมครับ พี่น้อง
ม้าขาวติดทะเบียนยังครับยังครับผม
นี่ อยู่กับพี่ใหญ่ครับ น้องมะนาว ส่วนฟูโซ่ก็ซ่อมบำรุงอยู่ครับ ตัวธงไป
อ้าวอ้าวไม่อ่านผม
นอนได้ครับ
เอาลุยน้ำทำไมนี่โอ้ยดูครับทำงานหน้าฝนก็แบบนี้แหละครับ ฝนตก เดี๋ยวเราจะมาแบ่งพูดกัน
เข้าไหม
นี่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 
แฟนหกเลย
นี่ ของอร่อยเลยนี่
หมูหรือเนื้อ
ฮะ
หมูหรือเนื้อ
หนังภาพยนตร์
เด็กพี่นนท์
ภาพยนตร์ครับ
อยู่แถวไหน
ผมแตะไม่ได้ครับ
ภาพยนตร์นี่นี่นี่
ผมแตะไม่ได้
แซ่บเป็นไร
ผมไม่กินเนื้อ
นี่อะไร อันนี้อะไรนี่
มาม่า
อาหารญี่ปุ่น
เสี่ยบอยร้อยเมียคุณอยู่แถวเมืองบุรีรัมย์ครับ
เอาด้วยกระเทียมด้วย
เอาพี่ถือก่อนดิเดี๋ยวจะเคลียร์ตังค์
จง เอาลุย
เอาน้ำแข็งอยู่นู่นครับ
อ้าว
มา
น้ำแข็งนี่มัน
นะครับก็
ของพี่เดชก่อนมา
จะเคลียร์ตังค์ครับผมนะครับ พี่น้องอ่ะ
เมียหลาย
มา
3 วัน
วันไหนบ้าง เอา
10 11 12
10 11 12
ครับ
มา
งาน
ของพี่เดช
เคลียร์ก่อน3 วันครับ
น้องนนท์ได้กี่บาท
เคลียร์ค่าน้ำมันเท่าแก่ก่อน
ได้100,000
นะครับกับข้าวด้วย
เดี๋ยวเราเล่นครับเราเล่น
อันนี้ซอยตามตามกะทิ
โจรโจรโจร
แล้วเราต้องหักไอ้นี่ด้วยไหม
กล้อง
หักไอ้ที่เราวิ่งไปนู่น
โจรทำอะไรอ่ะ
วิ่งไปบ้านนาราน้อย
หันหน้าหัวเราะด้วย
ใช่ไหม
พูดดัง
นาราน้อย
ทำเซียนเหมือนเรียนมา
นาราน้อยไม่ต้อง
เดี๋ยวเขาได้ยิน
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เออหักเลยก็ได้
เพราะ
เดี๋ยวผมจะหักจ่ายไปเลยเพราะเงินมันอยู่ที่ผมแล้วไง
อืม
ผมหักเลยนาราน้อย
เออหักไปเลย
ได้ได้
หักไปเลยเพราะว่าเงินมันอยู่ที่ผมแล้วไง
มันจะได้เป็นวันไปเลย
ใช่ใช่ใช่
มันจะได้เราไม่ต้องไปคิดมาย้อนหลัง
ผมไม่อยากเหยียบพี่เชครับผมอ่อยๆเฉยครับผม
13เที่ยวเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ
ผมไม่เคยเจอครับ ขับรถไม่เคยมีใครเหยียบคันเร่งอ่ะมันรถไม่ไปหรอก
เที่ยวครับ
เหยียบทุกคนแหละ
ไอ้บอยมันเหยียบไม่ได้ รู้ไหม
เต็ม1,000
เพราะไข่ในรถมันจะแตก
หักเลยไหม
เอ๊ะอันนี้เออ ยังก็ได้ยังยัง
อย่างเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมจะให้เสียเอาตัวนู้นเลยกับที่ว่าให้ไปจ่ายค่ายางให้นะเอาไปรวมตัวนู้นเลยเป็น4,000
แล้วก็วันนี้16เที่ยว
ครับ
เดี๋ยวน้ำมัน 1,500
เปล่านี่แหละ
น้ำมัน
1,100
1,100 เป็น 2,600 เนาะ
ครับ
ใจตากระเม็ดกัดทุเรียนเลย
2,600 บวก
เนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
มันไม่ใช่มีดตัดทุเรียนนะ
24
0 4 6 7 8
28
ว้า
2,400 แล้วก็ลบตัวนี้
ครับ
700 7535
แต่ตอนนี้มันไม่เข้าแล้วแต่ถ้าโดนเนื้อนี่เข้านะ
เป็นเจ็ด
ในพันปี
ถ้าเที่ยวละ 50 บาท เจ็ดเที่ยวก็ 700
7 คูณ 150 1,050 บาท
75 1,050 บาท ลบ 1,050
ลบ 1,500
ไม่เข้าครกเลย
สิบบาทอ่ะ
ครับ
นี่อะไรเนี่ย อันนี้ก็ไลฟ์สด เออ
เอางี้
ขยับไม่ได้เลย ขยับไป
ผมจ่ายให้เสีย
ดูไม่ได้เลย
800
พ่อเลยหุงเช้าเลยนะ
140 บาท
มันเองลงมานี่คลิปนั้น
ลบ
พ่อ
พี่สาวมา
ห้า
เอารูปหน้าปกที่ขึ้นไหม หน้าปกสาว
ขาปลอมเลย
มีดีไหมต้มยำ
ต้องจ่ายผมมา
บรรยากาศตอนเช้า
1,050 บาท
1,050 บาท งั้นเสียเอาไป 2,050 บาทเลย
เอ้ย ไม่ใช่ 1,790
เออ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ข้าวยังพี่
เอาแล้ว 1,790 บาท ถูกแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ค่าน้ำมัน 2,600
บอยหักเยอะกว่าเขานะบอยกินเยอะ
240 ลบตัวนี้
บอยกินเยอะกว่าเขา
พี่นะ
1,500
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้กินขนมด้วยนะ
เอ้ย วันนี้ไม่ได้กินเลย
ไปเอาวะ
1,790 บาท
1,790 บาทนะครับผม
ใครมาครับนั่น โอ้
หนึ่ง หนึ่ง
โอ้ หัวเว้ย ไปโดนไอ้ผมนี่โดนฝนนี่ดูไม่ได้เลยนะ <laughs> ไอ้วุฒิ หัวเถิกกัน <laughs> โดนฝนไม่ได้ หัวเถิกเลยกันดูเอา
ที่เบิก
ดูสิวุฒิเอาอ่ะ
เบิกนี่
โอ้โห ดูอ่ะ ดูไม่ได้เลย
มันจะได้
ร่มคูกายนะ ร่มคู
พี่วุฒิ ดูไม่ได้เลยเนี่ย ตอนเนี้ย ดูอ่ะ ดูกระทำ โอ้
ครับ
เขียวไปไหนแล้วเขียวอ่ะ
เหลือไหม
โอ้ย วันนี้รวยกันเต้
รวยครับ รวย
อ๋อ เหลืออยู่สาม
ได้ 12 เนาะ
เรามาดูม้าขาวครับ ได้กี่เที่ยว
น้ำมันไม่มี วันที่ 2 11 ได้ 21 เที่ยว
นี่ครับ พ่อก็มาคุมครับ
น้ำมันไม่มี
โอ้ หล่อเดิมนิดนึง ปาฏิในผมอะ อย่าเปิดให้มันออกสองข้างนะ
17 เที่ยว
มีดู
ดูเมื่อกี้ดูไม่ได้
1,600 บาท
มันเนี่ย ไอ้ผมอยู่ตรงกลาง <laughs> เห็นหมด
1,600
น้องนนท์น้ำมัน 1,600 บาท อันนี้หกเที่ยว ลบ
เคลียร์เงิน
ลบ
เคลียร์เงิน
900 900 นั่นน่ะ หกเที่ยวก็เท่ากับ 900
900 0 0 1,600
ลบเก้าเหลือ1,100
900เหลืออยู่700 บาท
เอ้ยเหลือ700นี่
มาจ่ายอามา
จ่าย900
มีคู่
จ่ายไป 700
จ่าย700 บาท
เอ้ยเหลือ
ไม่ติดเหลือ
4,500
ถูกไหมวะ
ถูกครับ
ถูกเลยเนาะ
ค่าข้าวดิ
ค่าข้าวอีก
ค่าข้าวอีก240
จามัน
สองสี่
240เท่ากันหมดไง
ไม่เท่ากัน
เท่ากัน ก็940 บาท
เออก็บอกว่าต้องจ่ายอา900
ยากมากได้เยอะสุด
ผมได้5,300
940 บาท
ทำเที่ยวได้เยอะ
ใช่
ทอน 60 บาท
อะไรสำนึกสิบรับนะ
อ่ะพี่ทอน100ให้40 บาท ให้ เออ ให้40 บาทด้วยจะได้ทอน100
มือหนึ่ง
40 บาทมาพอ100ใช่ไหม
ทีนี้กันเจ้าโบเฮ็ดเนี่ยมันสิล่ามเลย
ทอน100ครับ โอเค
ชี้ด้วยว่าจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
พฤหัสถ้าไอไปเฮ็ดไอก็คือเฮ็ดแล้วให้ผมเรียกมาเรียนเลยไอ
อ่ะก็จ่ายพ่อ ให้พ่อกี่บาท
หนูก็ไปขีดออกเลยเด้อ
เออ
ไปขีดออกเลยในบัญชีอ่ะ3 วันเนี่ย
วันที่เท่าไหร่
ออกเลย
เออ
ไหนนับตังค์ให้กี่บาท
เออดูนะ
ขาววิ่งเงินได้
ต่อไปบอย
เขียนว่าจ่ายแล้วอ่ะลูกเขียนเป็น
เอาไป
เลย
อ้าวก็ผมให้พี่ไปไง
ให้มาไหร่
เย้พี่ยา
เนี่ย
ให้ไปพี่ไปแล้วพี่ยามาตึก
อ้าวเฮ้ยเอ็งเคลียร์ผิดลูกพี่นี่มา
บอยมันเลข11ไม่มีน้ำมันวันที่12 น้ำมัน1,200
ก็ขาด
โอ้ดูมาหัวดีอยู่นี่
12,200
ข้างล่างออนนี่อ่อนอยู่นี่เต็มเลย
1,200ก็
วิ่งได้12เที่ยวได้1,200วิ่งได้12เที่ยวเติมน้ำมันไป1,200เอ้รถคันนี้ไม่น่าซื้อกินน้ำมัน
ห้าเที่ยว
ต้องอยู่บ้าน
ใบมะกรูด
150
มันต้องมีสอง
คูณ5 750
มันต้องมีสองท่อนนี่สิ
มันนี่มีกี่ท่อน
ลบ
นี่มากรูดนี่สองท่อนท่อนเดียวน้องนนท์นี่ร้านเสี่ยตินเหรอครับ ครับ
ใบส้มโอก็ได้มั้ง
นี่คือนะ
1,200
แม่บอกไปซื้อใบมะกรูดลา
ลบ
มันไปซื้อขนมเก็บใบมะนาวให้แม่
750 1,200ลบ750เหลือ450
เขากันหมดแล้วนี่
บวก
เราไม่มีตังค์
1 2 10 บาทเนาะ
นะดูสองคนนู้นบ่นอะไรครับงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มนี่นี่ครับมีบ่นนิดนึงครับนี่นี่
นี่ชอบทำมันช่างเอียวชอบจับหำมือ
ยังไม่ได้จับเลยเดี๋ยวแค่ทำไปยี่เฉย
งานนี้เรือ90
เดี๋ยวพี่หักเลย610 บาทเนาะใช่ไหม
ใช่
1 2 3 4 5 6 เอา
พี่
เห็นด่วนมานับดู
นี่พี่เอามานี่มาให้ผมเลย
ฮะ
เงินอยู่กับพี่10 บาทอยู่แล้ว
ไหน
มัน90 บาทไงถูกแล้ว
เออว่ะ
เงินอยู่กับพี่10 บาทแล้ว
ไปก่อนเก็บบ่อนี้เสร็จก่อน
เอาแล้วเอานี่มันทำไม
ไม่ก็เงินที่ผมให้ไปไงมันมีเศษ90 บาทใช่ไหม
เออ
ใช่
พี่ก็เอานี่มาให้ผมทั้ง
ใช่ใช่ถูกแล้ว
พี่ก็เอาไปแค่610 บาทก็ถูกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออ
นี่
ถูกต้อง
เหลือ
บอยไปเคลียร์ลูกพี่
เอาลูกพี่
เอา
ให้ผมเคลียร์ไหม
นี่ครับ
แค่ค่าปะยางได้ไหม
รับตังค์กันต้องทำไงต้องสวัสดีครับ
เออปะยาง500เดี๋ยว
ปะยางวันหลัง
วันหลังก็ได้ตอนนี้เคลียร์เป็นวันไปเลย
ไม่พี่อยากเคลียร์กับผม พี่ต้องเคลียร์กับผม
เคลียร์อะไรกันเอง
เคลียร์ค่าปะยางไง
อืม
เออปะยางอ่ะ
ขับยางขับรั่วเองให้พี่เคลียร์
600 650
สวยแล้ว
ขับรั่วเอง
อย่างนี้เองต้องไปถ่ายแท็กเหล็กแล้ว
ไม่ แบบนี้ไม่น่าให้เงินไปนะพูดแบบนี้น่ะ
ไม่ใช่
พี่เอามาคืนเอามาคืน
ลูกพี่เองบอกว่าต้องจะไม่ขับรั่วเองต้องไปใส่ล้อเหล็กแล้ว
อะไรเมื่อกี้ยังได้ยินพี่ดวนพูดไล่โซดูขับหกล้อมันดีอย่างนี้เองนะผมได้ยินอยู่นะผมได้ยินนะผมยังอยู่ร้านข้าวไม่ได้ยินพี่พูดอยู่ขับหกล้อมันดีอย่างนี้เอง
นี่ครับ
ตอนน้องนนท์ขึ้นไปเอาขนมอ่ะผมฟังอยู่
เออมีพยานมีหลักฐานด้วยครับ
ก็ให้สาวเปย์นี่สาวมานั่ง
เออ
ปิดไฟแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วฉายายอไอ้บอยร้อยเมียนี่ไม่ได้มาง่ายๆดิ
ผมเลย
อันนั้นได้ไปเท่าไหร่ฮะได้ไปเท่าไหร่
3,060
80
80
3,080ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
ใช่
3,080
เออถูกแล้ว
ถูกแล้วสองวัน
อืม
อันนี้
ไหนแล้วไหนล่ะค่าเดินตากฝนไปเคลียร์ตังค์ให้เด็ก ๆ โอ้โห ดูดิฝนตกเมื่อคืน
ผมไม่มีเงินใช้นะผมต้อง
ถอดเสื้อเดินไปเลยนี่ครับเท่าแก่ก็เคลียร์เงินให้กับน้องๆครับ ให้กับทีมงานครับ
อันนี้ด้วยเหรอ
โอ้กระเป๋าตุงเลยเนี่ย
เออเมื่อวานมีเงินติดกระเป๋า100เองเนาะเติมน้ำมันให้หกล้อหมด กดแล้วกดอีก
คุยบ่ให้มาจ้อย
อยู่ในกระเป๋าที่ด่วนโอ้มีกี่พันดิโอ้หลายพันอยู่
อันนั้นแม่บอกว่าแม่
นี่เงินขายรถ
แล้วก็
ไม่ใช่
ทุนให้มา
ไม่ใช่ไม่แน่บอกเท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ไอ้ที่มีเยอะๆนี่อะไร
โอ้ผมส่งไหน
ไปหลอกเขามาเมื่อวานเนี่ย
พี่เราเข้ามาหรือเปล่าเมื่อวานเนี่ย
ไปหลอกเขามาเมื่อวานเนี่ยที่มีเยอะ
โอ้ยไปดูบัญชีก่อนชื่อผมหรือเปล่า
อันนี้ก็เก็บไว้จนเสร็จงานเลยเนาะ
เออ นั่นแหละก็เก็บไว้บินน่ะ
เก็บไว้ก็ตอนจ่ายค่าแรงนี่
พี่อุตส่าห์แยกไว้ให้เด้
เอา โอ้ อันนี้
เฮ็ดงาน
ไม่ได้สต็อกไว้ป่ะ
ได้เงินยังคือ
ก็เห็นว่าเคลียร์อยู่ก็เลยตั้งไว้ก่อน
เฮ็ดงานได้เงินยัง
โอเคครับ วันนี้เราก็เคลียร์เงินกันไป 3 วันครับ
ตินด่วนตีเช็คเรียบร้อยแล้วครับ
หักกันทุกคนครับ ค่าน้ำมันของผม น้องนนท์ก็ น้องนนท์เหลือเท่าไหร่น้องนนท์น่ะ
ได้เป็นเช็คเลย
เหลือ 3,800
โอ้ ทำไมเหลือเยอะแท้
เหลือเยอะกว่าผมอีกอะ
โอ้ เขาเติมน้ำมันมาเองดี
<laughs>
น้องนนท์เติมน้ำมันมา
ล็อกกี้อัดมา 1,500 เลย
1,500
ครูเอบอก เติมเต็มๆ ไปเลยพี่ อัดซะ 1,500 เลย
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ มีคลิปให้ดูทุกวันครับ การทำงานของทีมงานครับ ดูไว้เป็นประสบการณ์ครับ เอา สวัสดีครับ